ครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะฮะ นคร Channel ครับผม กับผมพรานนครครับผม ครับ ออกล่าเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เจออีกแล้วนะครับถึงรังครับผม ดูกันครับ อยู่นู่นแล้วครับ ครับต้นใหญ่ๆสูงๆนะฮะ รังสวยครับ วันนี้ก็ ลุยเดี่ยวเหมือนเดิมนะฮะ นู่นแล้วครับ อยู่ต้นยางนานะฮะ สูงๆครับผม ผมจะขึ้นกับเถาวัลย์นะครับผม นี่ครับเถาวัลย์ขึ้นไปกับต้นนะครับผม แล้วผมจะขึ้นไปกับเถาวัลย์นะครับผม โอเคครับ เตรียมครบควันครับผม เตรียมจัดครับ นู่นแล้วครับ ไปครับ อุปกรณ์พร้อมครับผม นี่ครับถังสะอาดนะฮะ ครบควัน ครับผม หนาแน่นเหมือนเดิมครับผม นู่นครับ ลุยกันครับผม ไปครับ ครับผม ผมจะขึ้นกับเถาวัลย์นะฮะ โอเคครับขึ้นครับ ครับผม เหนื่อยครับ ไปยังไม่ถึงนะฮะ นั่นแหละครับรังผึ้งครับ ค่อนข้างรกเลยนะฮะขึ้นยากครับผม นี่ครับ ได้ครึ่งทางนะครับ เหนื่อยครับผม ใช้แรงล้วนๆเลยนะฮะ นั่งพักหน่อยหนึ่งครับผมเดี๋ยวขึ้นต่อครับ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เป็นผึ้งอ่อนครับผม ครับ มาลุ้นกันนะครับว่า จะมีเยอะไหมนะครับผม เมื่อกี้ผมดูแล้วนะครับผม มีก้อนหัวน้ำขึ้นนะครับผม ครับอ่อนแต่ขึ้นครับ นู่นครับหัวอ่อนหัวน้ำมีด้านหน้านะฮะ เหนื่อยครับ ต้องฝ่าเข้าไปอีกนะครับรกครับผม โอเคครับเข้าไปอีกครับผม นี่แหละครับ ก้อนหัวน้ำสวยๆครับผม ดูอ่อนๆนะฮะ สวยครับ อีกด้านหนึ่งครับผม ลูกอ่อนขาวอย่างสวยเลยนะ สุดยอดครับ นี่แหละครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับผม หัวน้ำโตๆนะครับ นี่นะครับผม สุดยอดครับผม น้ำโตๆลูกอ่อนๆครับผม อย่างสวยครับ สวยมากครับผม แผนกล้องให้ดู นานๆหน่อยนะฮะ ไม่มีที่วางกล้องเลยนะครับผม เดี๋ยวจะต้องตัดแล้วนะครับผม ก้อนหัวน้ำสวยๆครับผม ยังไม่ปิดตานะฮะเป็นผึ้งใหม่ครับผม โอเคครับขอตัดครับผม ถ้าตัดเสร็จค่อยดูนะฮะ ตีเสร็จเรียบร้อยครับผม ครับ ได้เยอะ เหมือนกันครับผม ครับสุดยอดครับ ลูกอ่อนๆครับผม ก้อนหัวน้ำด้านล่างนะ โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูนะฮะ วันนี้จัดหนักครับผม ปีนสูงๆครับ โน่นแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยดูก้อนหัวน้ำด้านล่างนะครับ ครับผม ก้อนหัวน้ำนะฮะ สวยๆครับ น่าจะได้ประมาณ 5-6 ขวดได้ครับผม5ขึ้นครับผม จะมี6ไหม เดี๋ยวรอดูนะฮะ ครับผม ลูก อ่อนขาวจั๊วเลยนะฮะ ครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ